จากการวิจัยการลงพื้นที่มาเนี่ย มีความน่าสนใจอะไรในวัฒนกรรมเกย์ในภาคอีสานขอนแก่นครับ
<laughs> วัฒนธรรมเกย์ขอนแก่นนี่นะฮะเป็นเกย์ที่ชอบดูหมอลำนะฮะเกย์ดูหมอลำ
อื ม
นะก็น่าสนใจครับเวลาลงพื้นที่ไปก็ มีการชอบเดินนะฮะชอบเดินเวลาไปดูหมอลำนี่พื้นที่หน้าหมอลำนี่มันกว้างนะฮะ
ครับ
เกย์ส่วนใหญ่ก็จะชอบเดิน
เลาะ
เดินไปเดินเลาะเดินเลาะ
อืม
อ่าบางคนก็ไม่ได้สวยหรอกแต่ว่าชอบเดินนะฮะอย่างน้อยให้รู้ว่าฉันมาในพื้นที่แล้วนะหมอลำแล้ว
เออ <chuckles> เออ
ก็ย่างไปเดินไป
เดินให้คนได้รู้
เดินให้คนได้รู้บางคนก็จะถามว่าอีนี่มึงเดินเยอะจังบ้านเปิดปั๊มเหรออะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่นะครับเดินหาเกย์เดินหาเป้าหมายหา
อืม
target
อืม
จากนั้นพอหา target แล้วเนี่ยก็จะเริ่มเอาเหล้าเพียวไป แจกนะฮะให้กินกัน
เริ่ม เออ
การสร้างความรู้จักที่ง่ายที่สุดหน้าเวทีหมอลำคือการเอา เอาเหล้าเพียวให้
เออ
เอากินหน่อยสิกินหน่อยสิ
อืม
จากนั้นกินปุ๊บเอากินหน่อยสิ จากนั้นก็มีการจูงแขนกันพากันไปเที่ยวเข้าห้องน้ำ เกย์ก็จะชวนกันไปเข้าห้องน้ำ
เออ อยู่ขอบรั้ว
<laughs> อยู่ตามขอบรั้วอยู่ตามสุมทุม
อยู่ตามขอบรั้วหมอลำ
อยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้นะฮะที่ละหูรับหูรับตาคน
ครับ จากที่ศึกษามาแล้วเนี่ยตามขอบรั้วนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันเกิดพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงนะฮะเช่นการ
อืม
ล่วงละเมิดทางเพศ
เออ
ทางทวารหนักครับ <laughs> จะมี
<chuckles> ขนาดนั้นเลย
ครับผมก็เป็นภัยนะ <laughs>
ก็ถือว่าลงทุนไปเมื่อกี้พูดถึงการลงทุนไปแล้วลงทุนไปหน่อยนึง
ฮะ อ่าครับ
ได้ผลตอบรับได้ผลกำไร
นะ อ่ามันอาจจะไม่ได้ว่าลงทุนอะไรมากมายอาจจะมีความต้องการร่วมนะฮะอาจจะมีความต้องการร่วมกันนะตกลงปรงใจหรือว่าอาจจะหน้ามืดตามัว
อืม ครับ
อาจจะแบบหาที่ลงไม่ได้
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
ครับผม